มาจากไหนกันบ้างคะเนี่ยรายงานตัวระยองยกมือค่ะ ค่ะ สุพรรณค่ะ เชียงรายค่ะ ลำปางค่ะสระแก้วค่ะ
นะเดี๋ยวจะมีพิธีมอบของด้วยนะ
สระแก้วค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูเก่าเล่าใหม่ วันนี้คณะของครูสตรีอาสาสมัครรักษาดินแดน จังหวัดสุพรรณบุรี เป็นตัวแทนเข้าร่วมพิธีเปิดการฝึกอบรมสตรีอาสาสมัครรักษาดินแดน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา หลักสูตรขั้นสูงรุ่นที่ เก้า วันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ กองพันปฏิบัติการจิตวิทยา ค่ายสมเด็จพระนารายณ์มหาราช อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรีค่ะ
และในครั้งนี้ ได้แก่หลักสูตรชั้นสูง การฝึกอบรมให้แก่สตรีที่ผ่านการฝึกอบรมหลักสูตรสตรีอาสาสมัครรักษาดินแดน
ตอนนี้เราก็มาร่วมพิธีเปิดด้วยกันนะคะ คณะของสุพรรณบุรีค่ะ
ค่ะ สมาชิกเยอะค่ะวันนี้มาเจอสมาชิกที่มาเข้ามาฝึกเยอะมาก
มากันเต็ม ค่ะค่ะ วันนี้น่าจะประมาณเกือบเกือบร้อยนะเกือบเกือบร้อยร้อยท่านเลยนะคะ
ร้อย ค่ะประมาณประมาณร้อยอะค่ะ ค่ะ
ขั้นสูงสุดนะคะ ก็คือเรียกง่ายๆคือดุงสามค่ะ
ข้อสาม ข้าพเจ้า จักรักศักดิ์ศรี ของสตรีอาสาสมัคร รักษาดินแดน ยิ่งด้วยชีวิต และจะจำไว้เสมอว่า
พลังเข้าไป ดังกว่านี้ดังกว่านี้ โอเคครับ เป็นอันจบพิธีนะครับ ขอบคุณนะครับ ทั้งหมดนั่งครับ
แต่ละท่านมาจากที่ไหนกันบ้างครับเนี่ย มาไกลพอสมควรนะครับ ก็ทางชุดครูพร้อมจะดูแล แล้วก็ ให้ความรู้กับพี่ๆเต็มที่เลยนะครับ แต่ว่า
ตอนนี้พิธีเปิดฝึกอบรมสตรีอาสาสมัครรักษาดินแดนขั้นสูงก็เสร็จไปหนึ่งภารกิจแล้วนะคะ ภารกิจต่อไปเจ้าภาพก็จะเชิญคณะผู้เข้าร่วมพิธีถ่ายภาพร่วมกันค่ะ ไปร่วมถ่ายภาพพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปถ่ายด้วยนะครับ เดี๋ยวไปถ่ายด้วยนะครับ
สักครู่นะครับขอไปเก็บภาพพิธีเปิดนะครับ เรียบร้อยนะครับ
ก็มีของที่จะมามอบให้กับจังหวัดอื่นด้วยนะคะ เดี๋ยวขอเชิญจังหวัด ระยอง สระแก้ว ฉะเชิงเทราค่ะ อยุธยานะคะที่จะมอบให้กับทุกท่านเลย อันนี้เป็นของจากพื้นบ้านและภูมิปัญญาของจังหวัด ลพบุรีค่ะลพบุรีนะคะครูฝึกทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวจะมอบมอบหมายให้เราค่ะ
สอรดจ๋า
ตอนนี้นะคะก็เป็นกิจกรรมต่อไปเป็นการรายงานตัวของคณะครูฝึกนะคะ ที่จะแนะนำตัวให้กับผู้เข้าร่วมฝึกอบรมค่ะ
สถานีด้วยความเคารพครับ สวัสดีครับ ถึงตัวจะหอม แต่ถ้าได้หอมก็หายเหนื่อยนะครับ ครับผมสิบเอกปฏิภาณนวลิตชื่อเล่นชื่อทีมฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ นะครับผมชื่อสิบเอกประภากรพรหมิพาสนะครับ ชื่อเล่นชื่อสาร เรี รียกกันสั้นๆง่ายๆเลยว่า ซันนี่ ถ้าเรียกกันยาวซันนี่นะ เห็นหน้าตาอย่างนี้นะครับเขาบอกว่าเหล้าไม่กินนะเหล้าไม่กินบุหรี่ไม่จับไม่มีรอยสักเป็นผู้ชายน่ารักกินแต่ผักแล้วก็ผลไม้ฮะ หนุ่มเมืองร้อยเกินใจเกินร้อยครับผม
ครับผมผมชื่อสิบเอกปริญญาชังกงครับ ชื่อเล่นชื่อโอ๊ตคติประจำใจมีไม่มากครับ แอบชอบเป็นงานหลัก แอบรักเป็นงานรอง แอบมองเป็นงานอดิเรกถูกปฏิเสธเป็นงานประจำฮะ
ตัวเล็กสเปคตุ๊กจานตุ๊กจุกท้องน้อย สวัสดีครับ ผมสิบเอกจิรานุวัฒน์เชิดโฉมนะครับ ความหล่ออาจจะไม่มากนัก แต่ถ้าความน่ารักผม confirm
สวัสดีค่ะ มันคุ้นเคยยังไงก็ไม่รู้เหมือนเจอแบบว่าเพื่อนๆพี่น้องๆแบบว่าเราคุ้นเคยร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาครูเปิ้ลนะคะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อธนิสราสายสุขนะคะ คุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วสีเขียว
ใช่ไหม อารมณ์หล่อหล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวอารมณ์หล่อจริงๆนะเนี่ย เมื่อวานแวะไปขัดโบสถ์ เมื่อวานแวะไปขับรถสาวสาวบอกโปรดถามพี่โอ๊ตใช่ไหมเนี่ย อารมณ์หล่อ หล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวอารมณ์หล่อจริงๆนะเนี่ย เมื่อวานแวะไปเมืองจันทร์ เอาเมื่อวานแวะไปเมืองจันทร์สาวสาวถามกันถามพี่สันใช่ไหม อารมณ์หล่อ มาผมยกเลยดีกว่า ถูกไหมทำไมไม่ผิดนะ ครับผม ขอเสียงปรบมือให้หน่อยฮะ
บอกกันเนี่ยผมให้โอกาสอีกหนึ่งครั้งเท่านั้น การ buddy คู่ buddy เมื่อกี้นี้นะครับ มันก็ไม่สนใจกันเลยนะไม่สนใจกันเลย ผมก็หมดแล้วหมดโอกาสแล้วสำหรับ buddy นะครับ buddy ผมไม่ให้โอกาสแล้วนะเดี๋ยวผมจะ เอามาลัยคล้องมาคล้องให้แล้วนะ
ตอนนี้คุณครูก็จะขอปิดคลิปในการพาเพื่อนๆไปร่วมพิธีเปิดฝึกอบรมสตรีอาสาสมัครรักษาดินแดนของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเพียงแค่นี้นะคะ ขอให้เพื่อนๆช่วยกดติดตามกดถูกใจคุณครูด้วย สวัสดีค่ะ